ก่อนทำอาหารทุกครั้งเราต้องล้างมือนะครับ
โอเค เบาๆนะคะอืม
ยำ
ต่อไปก็นี่
ปลาแซลมอนครับ
โอเคยำปลาแซลมอนอุปวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
มี
รู้จักอะไรบ้างพริก
อันนี้น้ำมะนาว
มะนาว
อันนี้พริก
พริก
อันนี้
ทำอะไรกัน
มะเขือเทศอะไรนะ
ราชินี
ว่าแล้วสตรอเบอรี่ อันนี้ก็
อันนี้แอปเปิลเขียวครับ
แอปเปิ้ลเขียว
กับ กับแครอท
แครอทแล้วก็
แล้วก็ผักชีฝรั่งนะ
ผักชีฝรั่ง
โอเค ขาดไม่ได้คือนู่นๆไหม
นี่ครับ นี่แล้วก็ตรงนู้นด้วย
แซลมอน อันนี้เราไว้ทำนึ่งซีอิ๊วครับ
เอามา เอามาครึ่งตัว
ครับ อันนี้เรา
รับน้องมาล่างตัวนี้อยู่เรื่อง
อ่าเอาพริกใส่ให้หมดนะครับ
เอาขวดเอาขวดเอาไปตาย
อืม แดงใส่ให้หมดเลยครับ อ่า อ่า ช่วยกันลูก อ่า ใส่เลย โอเค
เอาตัดเก็บใส่เป็นย่างเป็นย่าง
อ่า น้ำมะนาว อ่า น้ำมะนาวเทลงไปหมดเลย โอเค แล้วก็
ช่อนช่อนเอาถ้วยช่อนกันนะฮะ
อ่า น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพี
พาพี่มาน้อง
โอเค ใส่ไปเอาปิดฝาปลาร้าให้มาคนเลยครับ คนเบาๆครับอืม
ข้าวหอมมาตัว
ชิมเลยนะครับ
น้ำตาลละลายเทหมดเลย เทหมดเลยลูกอ่า
น่า
คน
คนเลย
คนเลยครับ
เอาถ้วยช้อนกันไหมฮะ
คนเบาๆนะ
เนี่ย
ครับ คนเบา
หอมทอดตลาดด้วยกัน
หอมเหมือนหมึกเลยอะ
มาเดี๋ยวพี่คนเอง
ๆหอม หอมแขก อ่า ต่อไป มะเขือเทศครับ
พี่เอาพี่ขอเอง พี่ขอเองพี่ขอเอง
อ่าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเปลี่ยนการหยิบมาให้พี่หยิบแล้วเดี๋ยวน้องหยิบสตรอเบอรี่
เดี๋ยว
เทครับ เทหมดเลย อ่า น้องเทสตรอเบอรี่หมดเลยครับ โอเค
โอ้หวานแน่เลย
อ่า ต่อไปแอปเปิลเขียวกับแครอทเทไปเลย โอเค
นี่
ช่วยกัน
น้องคนน้องคน
ใส่ให้หมดเลยลูก หยิบใส่ให้หมด
น้องไปล้างมือกันน้อง
อืม
ยิบใส่ได้ล้างมือก่อนลูก
เอาอย่างมันอย่างอ่า
ไปเล่นบอลกัน
เท ต่อไปแซลมอน
เฮ้ยพี่ขอเท
น้องขอเท
อ่าน้องเทกุ้งก็ได้อ่ะเปลี่ยนกันนะโอเค
มาน้องเทกุ้งน้องเทกุ้ง
น้องเทน้องเทแซลมอนใช่ไหม
มาเปลี่ยนกันนะ
โอเค
น้องเทกุ้งนะ
เฮ้ย
เทเลยลูก
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรเมื่อกี้พี่จับแซลมอนอะ
เทเลย
อ๋อจับแซลมอนแล้ว
มันคืออะไรเนี่ย
อ่าค่อยๆคนนะ
น้องขอคนบ้าง
อืมอืมเปลี่ยนกัน จับด้วย เออ จับ
โอ้น้องอ่ะ
จับกระมังเออ แล้วก็คน
งั้นน้องก็ต้องน้องต้องกินด้วยนะโอเคไหม
อ่าใส่ผักไปเลยพี่
ผักขยะ
ใส่ให้หมด
ใส่อะไรก่อนไม่ได้เหรอ
เอาพักนี่ใช่ครับใช่แล้ว
อ่า อ่า คนเลยลูก
คนละใช่คนละอย่างที่สมแซ่
อืม
แซลมอนชิ้นใหญ่มากเลยครับ
ครับ
คนตักเอาปืนได้แต่แต่เขาตังปืน
อืม น่ากิน
ข้างเป็นแบบง่าย
โอเค
มาชิมแซลมอนคำโตๆกันนะครับ
ว้าว กดไลค์อืม
ตามแบบมันอร่อย
อ่า ยายก็กินเออยายไก่ยายไปอ่ะ อืม อร่อยไหมยาย
พ่อแมงเม่าพ่อแมงเม่ามันไต่พ่อ
อุ้ยกุ้งใหญ่มากนะครับทุกคน
อ่าแล้วกุ้งไม่ต้องทอดเหรอ
หมด
อืม
อืมอืมเข้าใจช่วยจำน้ำไม่กินอืม
ยำแซลมอนครับ
อร่อยไหมครับยำแซลมอน
ตอนกินกับขนมเส้นสองถ้วยสี่
อร่อยอยู่ครับ
แต่น้องไม่กิน
ยายดาวเทียมมีไหม ก็เคยดู
ทุกคนอยากกินไหมครับ?